เหมือนแค่ได้เห็นเขาหรือแค่ทำอะไรสักอย่างที่มีเขาอยู่ข้างๆเลยมันก็ happy มากๆแล้วโหถ้าขาดเขาไปก็เหมือนขาดใจนะ มันอยู่ไม่ได้ครับเขาสามารถอยู่ในโลกของผมได้แบบอย่างดีมากๆเลยเราอยู่ข้างเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
ตอนที่เราสมัครมาเป็นนักแสดงอะค่ะมันไม่ได้มีเขียนว่าเราพร้อมมอบชีวิตให้คุณด่าเราได้เนาะขนาดใหม่อยู่มานานแล้วใหม่ยังเป๋เลยอะค่ะที่จริงใหม่ฟ้องใหม่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเลยนะคะเวลาคนด่าใหม่มันจะมีความสุขหรืออะไรใหม่ใหม่เข้าใจถ้าด่าได้แต่อย่ากระทบงานค่ะ
หลังจากเจอกระแสดราม่าละครเรื่องแม่หยัวที่นางเอกสาว ใหม่-ดาวิกา โฮเน่ ถูกแฟนละครด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย จนต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง โดยการฟ้องเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ด พร้อมเปิดใจว่างานนี้ไม่รับคำขอโทษ เพราะต้องการนำเงินไปช่วยเหลือหมาแมว ส่วนใครจะฟ้องกลับก็เอาเลย พร้อมสู้เต็มที่เช่นกันล่าสุดได้เจอพระเอกหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ที่มาร่วมงานพรีเมียร์กาล่าภาพยนตร์ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ รันรัน ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์สยามพารากอน หนุ่มเต๋อก็เปิดใจว่าให้กำลังใจแฟนสาวตลอดอยู่แล้ว และในวันนี้ใหม่ดาวิกาก็มามอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจตนเช่นกัน และเมื่อถูกถามถึงซีนหวานๆที่ทำเซอร์ไพรส์ในวันครบรอบ หก ปี ด้วยการยกกุหลาบสีแดงทั้งสวนมาไว้ในบ้านสาวใหม่นั้น งานนี้หนุ่มเต๋อหยอดคำหวานผ่านสื่ออีกว่า ถ้าชีวิตขาดเธอก็เหมือนขาดใจ เอาหวานเจี๊ยบขนาดนี้ตามไปฟังกันค่ะ
เป็นหกปีที่ที่มีความสุขมากครับ
อืม
ก็ก็เลยเพิ่งผ่านมาครบหกปีแล้วครับเพราะผมเป็นคนเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็
อืม
ก็คือผมเดาว่าเขาก็น่าจะพอพอรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็ด้วยความที่ไปจัดที่บ้านเขาอะมันก็จะมันจะเนียนยากนิดนึงมันก็มันก็ทุกอย่างก็โอเคก็ต้องพยายามให้ดีที่สุดครับครับเขาก็ดีใจดีใจมากแล้วเขาก็เออเขาก็ชอบอะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็รู้สึกดีใจที่ชอบเพราะว่าปีที่แล้วก็เป็นดอกไม้เหมือนกันแต่เป็นคนละสีกัน
อ๋อเหรอ
เขาเขาก็มีให้ของผมมาเหมือนกัน
อืม
เขาให้เป็นเครื่องประดับแล้วกันเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งซึ่งครับ
คือเราเห็นดอกไม้แดงๆแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เห็นกล่องแดงๆบ้างพี่
เออมาเลย
โอ้โห ช็อกโกแลตเหรอครับ
<laughs> ไม่กล่องแหวนแต่งงานนะคะ
ก็ก็จริงๆเป็นเรื่องที่คิดอยู่ตลอดเวลาอยู่ครับก็ก็ก็คิดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่น่าจะนานมากครับก็เดี๋ยวค่อยค่อยๆไป
อืม ไม่
คุยคุยบ่อยอยู่ครับคุยคุยเรื่องนี้กันตลอดอยู่แล้วนะครับครับ
ตลอดใช่ไหมคะ อืมมีความรักต้องมีอะไรที่ต้องปรับไหมคะ
ผมว่าไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วมันสบายใจมากเลยครับทุกวันทุกวันก็มีความสุขมากแล้วก็เหมือนแค่ได้เห็นเขาหรือแค่ทำอะไรสักอย่างที่มีเขาอยู่ข้างๆเลยมันก็มันก็
อืม
happy มากๆแล้ว
ในความรู้สึกที่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยจินตนาการว่าขาดเขาไปวันหนึ่งเราจะรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ โหถ้าขาดเขาไปก็เหมือนขาดใจนะ
อืมนี่ล่ะ
จริง มันอยู่เออมันมันอยู่ไม่ได้ครับ
มันอยู่ไม่ได้
ใช่มันเหมือนมันนึกภาพไม่ออกอะว่าเราอยู่โดยไม่มีเขามันจะเป็นไง
แสดงว่าในทุกๆวันของเรากับเขามันก็มีความสุขกับเส้นทางที่เรากำลังเดินไปด้วยกัน
อืม
ใช่ครับเปรียบเสมือนเป็นคนคนเดียวกันไปแล้วครับเป็นแบบ
อืม
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันครับ
อืม
เขาเป็นคนที่ support เราในทุกเรื่องเลยครับแล้วก็เขาจะรู้รู้จักแล้วก็รู้ใจผมมากเลยสมมุติว่าในวันไหนที่ผมเหนื่อยหรือวันไหนที่ผมแบบรู้สึกแบบโอ้วันนี้แบบ
อืม
เหนื่อยหรือดาวๆอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะมาช่วยให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนก่อนที่ผมจะรู้ตัวอีกว่าผมเป็นนะหมายถึงว่าเขาจะเขาจะรับรู้ตลอดเลยว่าเออวันนี้ผมทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาจะช่วย support เราในทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้ทุกอันเลยครับ ไปกองบางทีก็ถ้าเขาสามารถแวะไปได้เงี้ยเขาจะแวะเอาของกินไปให้ที่เราชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเผื่อแผ่ทุกคนด้วย แล้วก็เขาสามารถอยู่ในโลกของผมได้แบบ
อืม
ได้อย่างดีมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
และสิ่งที่เราทำให้เขาแบบสม่ำเสมอนะคะ
เราก็เราก็จะพยายามอยู่ข้างเราไม่ใช่เราอยู่ข้างเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาที่เขามีเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะสามารถปรึกษาเราได้เราก็จะเป็นที่พึ่งให้กับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกวันนี้ก็ก็เหมือนมองตาก็รู้ใจกันนะก็จะรู้ว่าเขาอยากได้อะไรเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
อืม ช่วงนี้ค่ะพี่ใหม่ก็ต้องการกำลังใจมากๆเลย
ครับ แล้วก็ให้กำลังใจเขาเนี่ยครับอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็เขาก็เก่งมากคือเขาเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆครับคือก่อนหน้านี้เขาก็จะเจอดราม่าเจออะไรเยอะมากครับแล้วก็ทุกครั้งก็จะทำให้เขาเข้มแข็งและเติบโตขึ้นซึ่งทุกวันนี้เขาก็เขาเข้มแข็งมากแต่บางครั้งต่อให้คนเข้มแข็งที่สุดก็ต้องการกำลังใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะพยายามเป็นส่วนหนึ่งในการแบบช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น ให้เขารู้สึกแบบเหมือนแบบเออมีแรงขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่ง
ผมว่าไม่มีใครทนได้อยู่แล้วครับก็
อืม
คือคนหนึ่งที่เรารักมากๆแล้วก็เหมือนถูกถูกแบบ ถูกโจมตีถูกว่าถูกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโดยพื้นฐานมนุษย์ทั่วไปก็จะรู้สึกไม่ชอบแล้วก็ทนไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของฟ้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็เริ่มมาจากน้องแมวเนาะทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ทรมานสัตว์ มันกลายเป็นว่าทุกคนก็เริ่มเอาใหม่ไปแขวน แล้วก็เอาใหม่ไปว่าในโซเชียลต่างๆ มากมาย ซึ่งใหม่เองก็อยู่มาเป็นสิบปีใหม่ไม่เคยคิดที่จะทำเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบคนรอบข้างเราขอให้พิจารณาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราควรจะมาปกป้องตัวเอง เพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใหม่เลยอะเนาะใหม่ไม่ได้เป็นคนจ้างใหม่ไม่ได้อยู่ในซีนใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอคนเอาใหม่มาแขวนปุ๊บแล้วก็กลายเป็นว่าขุดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตใหม่แค่อยากจะบอกว่าใช่ค่ะ ทุกคนมีอดีตที่เคยผิดพลาดเนาะเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้ไม่ทำผิดอีก และปรับปรุงตัวเองมากขึ้นใหม่ไม่อยากให้เอาใหม่มาเคี่ยนตี ทุกๆ ครั้งที่ใหม่ล้มจะต้องเอาเรื่องทุกเรื่องมาแล้วเคี่ยนตีใหม่ ให้ใหม่ล้มจนใหม่ใหม่รู้สึกว่าต้องเคี่ยนตีถึงขนาดไหนความผิดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตมันถึงจะหายไป ที่จริงตอนที่เราสมัครมาเป็นนักแสดงอะค่ะใหม่เชื่อว่าเราสมัครมาเพื่อที่จะแสดงหาเงินสร้างรอยยิ้มเนาะแต่ในใบสมัครเรามันไม่ได้มีเขียนว่าเราพร้อมมอบชีวิตให้คุณด่าเราได้เนาะเราก็ไม่ได้คือเป็นคนของประชาชนทำผิดก็มีสิทธิ์ที่จะถูกติเตือน
อืม
ถูกว่าได้แต่ถ้ามันเกินกว่าสิ่งที่มันจำเป็นมันกระทบจิตใจใหม่ก็อยากจะพูดแทนตัว new generation ตัวน้องๆด้วยคนที่ยังไม่มีภูมิต้านทาน ถ้าเขาต้องมาเจอเขาจะรู้สึกยังไง ขนาดใหม่อยู่มานานแล้วใหม่ยังเป๋เลยอะค่ะ ที่จริงใหม่ฟ้องใหม่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเลยนะคะคำขอโทษไม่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 สำคัญอะไรกับใหม่เลย แต่ใหม่อยากหาเงินเพื่อไปช่วยเหลือสัตว์อะค่ะ เพราะว่าที่หนักที่สุดคือบอกว่าใหม่อะเห็นด้วยกับการทารุณใช่ไหมคะ แล้วที่บ้านใหม่อะมีเป็นกองทัพเลยอะ ลูกๆใหม่อ่ะน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยคือใหม่ทำบุญกับสัตว์เยอะมากแต่ใหม่อาจจะไม่ได้โพสต์บอกหรือใหม่อาจจะเวลาใหม่ทำบุญใหม่ไม่ได้บอกทุกคนหรอกว่าเราทำบุญกับอะไรบ้างที่บ้านใหม่มีแมวดำนะแม่ใหม่เลี้ยงอยู่พอมาว่าว่าว่าเราแบบเออเราเห็นด้วยกับการอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเราก็ควรจะทำอะไรในเรื่องนักแสดงทุกคนที่น่าจะเป็นเป้าสนามอารมณ์หรือเป้าที่โดนด่าได้ง่ายสุดก็คงจะเป็นใหม่ <laughs> ใหม่ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วใหม่รู้ว่าใหม่เวลาคนด่าใหม่มันจะมีความสุขหรืออะไรใหม่ใหม่เข้าใจค่ะแต่ว่าใหม่แค่รู้สึกว่า ถ้าด่าได้แต่อย่ากระทบงานค่ะ
เป็นไปได้ไหมเพราะว่าเราไม่เคยตอบโต้เขาเลยเขาเลยรู้สึกว่าการ
เพราะว่าใหม่จะมองข้าม
เออ
ใช่ใหม่ชิลไงใหม่ชิลใหม่เจอมาเยอะใหม่ใช้ความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งนี้ก็
ทางนี้นิ่งไม่ไหวละ
ครั้งนี้ก็ลองลองดูค่ะลองลองดูเผื่อจะช่วยเหลือสัตว์ได้หลายตัวหนูอยากได้เงินไป
อ่า
ช่วยน้องแมวน้องหมาค่ะเพราะว่าเคสเนี้ยที่เราโดนแขวนนะมันเกี่ยวกับน้องแมวน้องหมาเนาะ
ค่ะ
เผื่อเราจะได้ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเราเจ็บจากสิ่งนี้
อ่า
เราเจ็บจากการที่คนมาบอกว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งนี้ซึ่งใหม่บอกว่าใหม่ไม่เห็นด้วยนะคะใหม่ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่ไม่รู้สึกไงเพราะว่าเขาจะฟ้องเรากลับ
ได้ได้เอามาเลย
จริงๆได้คุยกับพี่เจมไหมว่าในกรณีเนี้ยที่
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ไม่ไม่โอเคมากทำอะไรกับใหม่ก็ได้เลยค่ะมันใหม่โอเคมากค่ะ
เหมือนพร้อมทั้งรักทุกเรื่องเลยเหรอลูก
ใหม่ก็ต้องพร้อมค่ะเพราะว่าอยู่ตรงนี้ เนาะแล้วเราทำทำชีวิตอย่างถูกต้องอะ มาแล้วเราก็มุ่งหน้าทำสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นเราเราไม่มีอะไรจะต้องกลัวไม่มีอะไรที่ต้องเสียเรา การที่คนมาด่าเราแล้วเขาเขาถูกก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากับสังคมเหมือนกันนะคะที่แบบเหมือนคนจะ encourage ให้คนด่ากันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควร
ตอนนี้ในส่วน
แล้วถามว่าวัคซีนของใหม่คืออะไรนะวันนี้ที่ทำให้เป็นใหม่ดาวิกาวันนี้
แฟนๆมั้งคะถ้าไม่มีแฟนๆหนูก็คงไม่ไม่ถ่ายหนังไม่ถ่ายละครนะคะถ้าไม่มีพี่ๆที่คอยดูแม่อยู่อะไม่มีพี่ๆที่มางานแล้วแบบเรารู้สึกดีใจที่ได้เจออะไรเงี้ยเราคงแบบ เราคงไม่ทำงานต่อไปอะค่ะ